อันดับแรกเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยโอ้โหให้มาอะไรเยอะแยะไปหมดเลย เออแล้วคำว่า anti log เนี่ย ครูบอกแล้ว anti log เนี่ยครูไม่ชินตานะถ้าเขากำหนดเนี่ยจงหาค่าของรากที่ห้า ของเจ็ดสิบห้าโดยที่กำหนดให้ log สามเท่ากับ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง log ห้าเท่ากับ ศูนย์จุดหกเก้าเก้าศูนย์ และ anti log ของ สามจุดสามเจ็ดห้าศูนย์ เท่ากับ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไอ้อย่างเงี้ย ครูจะเอาไอ้ตัวคำว่า anti log เนี่ย ไปอยู่ฝั่งหนึ่ง เอาอยู่ฝั่งหนึ่งมันจะกลายเป็น log สองสามเจ็ดหนึ่งเนี่ยเท่ากับ สามจุดสามเจ็ดห้า แบบนี้ครูชินตากว่านะ โอเคเหมือนเดิม ตรงที่โจทย์กำหนดเนี่ย เรากำหนดให้เป็นตัวแปรสักตัวหนึ่ง แล้วคำว่ารากที่ห้าเนี่ยเราไม่เขียนรากที่ห้านะเราเขียนเป็นเลขกำลัง รากที่ห้าคือยกกำลังเศษหนึ่งส่วนห้า แล้วก็ใส่ log ไปทั้งสองฝั่ง แล้วไอ้ตรง log n ข้างหน้านี่ก็ค้างไว้เลย แล้วไอ้หนึ่งส่วนห้าเนี่ยก็ดึงลงมา แล้วข้างท้ายเนี่ยมันจะเป็น log เจ็ดสิบห้า ซึ่งข้อเมื่อกี้ พอมาถึงบรรทัดนี้อ่ะเราจะต้องจัดรูปไอ้ตัวท้าย log เนี่ย ให้มันมีเลข log สามกับ log ห้าคือเราจะต้องจัดรูปให้มันมีเลขสามเลขห้า นะ ทำยังไงอะครูไปแยกตัวประกอบ แยกตัวประกอบแบบไม่ต้องละเอียดมากก็ได้ มันก็คือยี่สิบห้าคูณกับสาม คูณนึกถึงเหรียญสลึงนะ เหรียญสลึงสามเหรียญมันได้เจ็ดห้าตังค์ ฉะนั้นยี่สิบห้าก็คือห้าคูณห้าแล้วก็เจ็ดสิบห้ามันคือห้าคูณห้าแล้วก็คูณสาม หรือจะเขียนเป็นสามคูณกับห้ากำลังสองก็ได้ เนี่ยคือเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้ามันก็คือสามคูณห้ากำลังสอง แล้วก็ จะต้องจัดให้มันเป็น log สามกับ log ห้าแยกออกจากกันสามกับห้าอย่ารวมกัน ฉะนั้น log ที่ข้างท้ายมันคูณกันน่ะเราสามารถเอา log ไปหาไอ้ตัวที่มันคูณอยู่เอาไปหาตัวเลขทั้งคู่นั่นแหละ อย่างเงี้ย แต่ถ้ามันคูณกันก็คือแยกเป็น log สองอันบวกกัน นี่ก็ยังไม่จบนะ มันคือหนึ่งส่วนห้า แล้วก็ log สามแล้วก็ไอ้สองที่อยู่ข้างบนหัวห้าเนี่ยก็โดดลงมาอยู่ข้างหน้า log แบบนี้ นี่ไง log สามก็แยกออกมาเป็นเอกเทศและไอ้ log ห้าก็แยกออกมาจาก log สามเรียบร้อยแล้วต่างคนต่างอยู่แล้วก็เอาค่าข้างบนมาแทนลงข้างล่าง แต่พอถึงตรงนี้เดี๋ยวครูใช้กดเครื่องเอานะ นี่ต่อคูณกับศูนย์จุดหกเก้าเก้าศูนย์ อืม ก็กดข้างหลังก่อนแล้วกันสองคูณกับ ศูนย์จุดหกเก้าเก้า แล้วก็บวกกับ ศูนย์จุด สี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะนี่คือในวงเล็บแล้วก็หารด้วยห้า เราก็ได้ออกมาแล้ว ศูนย์จุดสามเจ็ดห้าศูนย์สอง แต่ถ้าสังเกตเนี่ยโจทย์เรากำหนดมาให้เป็นสี่ตำแหน่งเนี่ยตำแหน่งที่ห้าเนี่ย มันเป็นเลขสองเลขสองถือว่าน้อยตัดทิ้งไปเลย คือข้างหน้าเนี่ย เราได้ log n แต่ฝั่งซ้ายมือเนี่ยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้าศูนย์ แล้วครูก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องจัดรูปไอ้ตัวเนี้ยให้มันเหมือนข้างบนนี้นะ แล้วทำยังไงมันมีสามอยู่ก็บวกสามไปเลย แต่ลบสามทิ้งด้วย ค่าจะได้ไม่เปลี่ยนเพียงแต่เป็นการจัดรูปให้ ตัวเนี้ยคิดแล้วมันเหมือนตัวโจทย์ มันก็ออกมาเป็น สามจุดสามเจ็ดห้าศูนย์ เหมือนโจทย์หมดไปเลยไอ้ข้างหลังเนี่ยไอ้ลบสามก็เก็บไว้ก่อน แล้วทีนี้ ข้างหน้ามันเป็น log สามจุดสามเจ็ดห้าศูนย์ มันก็เป็น log ได้ก็เขียนไปเลยว่า log สองสามเจ็ดหนึ่ง เราลบสามทำไงครูลบสามมันก็คูณกับหนึ่ง ไปแล้วหนึ่งตรงเนี้ยมันก็คือ log สิบ เอาลบสามกระโดดไปเป็นชี้กำลังของสิบเขา ข้างหลังมันก็จะกลายเป็นบวก log สิบกำลังลบสาม ตำแหน่งนี้มันคือ log ฐานสิบข้างหลังมันก็ log ฐานสิบมันก็คือ log ฐานเดียวกันบวกกันก็ log ฐานสิบรอไว้ log เนี่ยถ้ามันบวกกันก็เรียกด้านหลัง log มาคูณกันก็สองสามเจ็ดหนึ่งคูณกับสิบกำลังลบสาม แล้วสิบกำลังลบสามเนี่ยมันจะทำให้เป็นทศนิยมเพิ่มขึ้นอีกสามตำแหน่งทศนิยมมันก็อยู่ตำแหน่งจุดสามเจ็ดหนึ่ง แล้วข้างหน้ามันคือ log n เราก็ได้เรื่องแล้วถ้าข้างหน้าก็ log ฐานเดียวกับ log ข้างหลังเอาตัวด้านท้าย log เนี่ยจับเท่ากันเลย ดังนั้นค่าของ n ก็คือ สองจุดสามเจ็ดหนึ่ง ซึ่งค่าของ n ก็คือ คำถามที่โจทย์เขาต้องการ เขาให้มาเยอะเหตุผลที่ให้มาเยอะเนี่ยเพราะว่ามันมีค่าที่เราต้องคิดสองค่านี่ มีทั้งเลขยกกำลังที่ฐานเป็นทศนิยมมีทั้งรากอันดับเยอะๆเนาะ แสดงว่าถ้าเราคิดเราก็ต้องคิดทีละค่านะแล้วมาลบกันอีกทีหนึ่ง ครูทำไอ้ตัวนี้ก่อนเลขยกกำลังก่อน ถ้าเลขยกกำลังเนี่ยครูก็ให้เป็น n เท่ากับ หนึ่งจุดเก้าสามแปด ยกกำลังห้า แล้วก็ใส่ ล็อก ทั้งสองฝั่ง เพื่อไม่ให้มันเป็นเลขยกกำลังเอาชี้กำลังมาได้ หนึ่งจุดเก้าสามแปด นั้นเราก็ได้แล้วว่าห้า คูณกับ log ซึ่ง หนึ่งจุดเก้าสามแปด นี่ไง log หนึ่งจุดเก้าสามแปด เขาให้มาแล้วว่า ศูนย์จุดสองแปดเจ็ดสี่ อันนี้ก็เข้าไปคูณนะ ได้แล้วว่า log n เท่ากับ หนึ่งจุดสี่สามเจ็ดศูนย์ แล้วทีนี้ตรง anti log เนี่ย ครูจะเอาไอ้ตัว anti log เนี่ยมาอยู่ฝั่งนี้ ไอ้ตรงนี้ครูเขียนข้างล่างนะมันก็ได้เป็น log ยี่สิบเจ็ดจุดสามห้า anti log มาอยู่ฝั่งหนึ่ง อ๋อก็จะกลายเป็น log อยู่นะยี่สิบเจ็ดอีกด้านหนึ่งไม่มีอะไรเลยก็จะกลายเป็น หนึ่งจุดสี่สามเจ็ดศูนย์ ถ้าอย่างนั้นครูก็แปล หนึ่งจุดสี่สามเจ็ดศูนย์ เนี่ย หนึ่งจุดสี่สามเจ็ดศูนย์ ก็มีค่าเท่ากับ log ยี่สิบเจ็ดจุดสามห้า แล้วข้างหน้ามันก็คือ log n ก็จะได้แล้วว่า n ของเราเนี่ย ที่อยู่ใน log ก็คือ ยี่สิบเจ็ดจุดสามห้า เอาได้แล้วตัวที่หนึ่ง ก็คือตัวเนี้ยมีค่าเท่ากับ ยี่สิบเจ็ดจุดสามห้า อ่ะต่อมา ตัวนี้นะเป็น n อีกตัวนะเออ แต่เป็น n คนละสีแล้วกัน ขี้เกียจใช้ตัวแปรอื่น เท่ากับรากที่เจ็ดรากที่เจ็ดก็เขียนตัว ยี่สิบเอ็ดจุดแปดสาม แล้วยกกำลังเศษหนึ่งส่วนเจ็ด แล้วก็ใส่ log ทางข้างหน้าและข้างท้าย เพื่อเอาไอ้เศษหนึ่งส่วนเจ็ดเนี่ยลงมาไว้ข้างหน้าแล้วก็นี่จะเป็น log ยี่สิบเอ็ดจุดแปดสาม แต่ตัวที่เขากำหนดให้มันคือ สองจุดหนึ่งแปดสาม ก็เหมือนเดิมเราก็จะต้องจัดรูปที่เราคิดได้เนี่ย ให้มันอยู่ในรูปของตัวโจทย์เขาก็คือ สองจุดหนึ่งแปดสาม ทีนี้ของเราอ่ะมันเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดแปดสาม เนี่ย มาเป็นที่โจทย์กำหนดเนี่ยมันเหมือนกับการเลื่อนจุดจุดถ้ามันเลื่อนไปข้างหน้า มันคือคือการคูณด้วยสิบที่กำลังเป็นบวก จุดเลื่อนไปฝั่งที่มันเป็นหน่วยสิบร้อยพันหมื่นถือว่าเป็นตัวเลขเยอะๆเนี่ย คูณด้วยสิบกำลังที่เป็นบวกแล้วเลื่อนไปกี่ตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งก็บวกหนึ่งทีนี้สิบกำลังหนึ่งมันก็คือสิบนั่นแหละ ก็เขียนอยู่รูปง่ายที่สุดแล้ว และเมื่อด้านท้าย log เป็นตัวเลขสองตัวคูณกันเนี่ย มันจะทำให้เกิดเป็น log สองจำนวน ก็คือเอา log ไปอยู่ข้างหน้าตัวเลขสองจำนวนนั้นน่ะ ถ้าด้านท้ายมันคูณกัน log สองจำนวนต้องบวกกัน เราก็จะเป็นการแทนค่าและว่า log สองจุดหนึ่งแปดสาม มีค่าเท่าไหร่โจทย์กำหนดไว้ ศูนย์จุดสามสามเก้าหนึ่ง ส่วน log สิบนี่ก็คือหนึ่ง อ่าอันนี้ก็กดเครื่องเลขไป เดี๋ยวก็จะได้แล้วว่า log n มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ออกมาเป็นคำนวณแล้วได้เป็น ศูนย์จุดหนึ่งเก้าหนึ่งสาม หนึ่งจุดเก้าสามแปดยกกำลังห้า หารเรียบร้อยแล้วแต่ตัวนี้ทีนี้ไอตัว ไอชุดข้างหลังอันที่เจ็ดเนี่ยค้างไว้ตรงนี้ถูกไหม ทีนี้พอเรามองย้อนกลับขึ้นไปดูปั๊บไอตรงเนี้ย anti-log ตรงเนี้ยครูย้ายไปฝั่งนี้มันก็จะกลายเป็น log แล้วก็มี สิบห้าจุดห้าสี่ อยู่ท้ายแล้วก็ anti-log นี้ก็หายไป ตัวนี้ก็จะเหลือ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าหนึ่งสาม เดี๋ยวครูจะเริ่มต้นใหม่ตรงนี้ ทีนี้จากที่เขียนตรงเนี้ย ดูด้านหลังอ่ะที่มันอยู่ฝั่งที่มันไม่มี log อ่ะ นี่ไงด้านหลังที่ฝั่งที่ไม่มี log เนี่ยเราจะต้องทำของเราเองเนี่ยให้มันเหมือนกับตัวโจทย์ก็คือเราจะต้องเพิ่มหนึ่งให้เขาอ่ะ พอเพิ่มหนึ่งให้เขาเราก็ต้องลบหนึ่งทิ้งเพื่อให้ค่ามันไม่เปลี่ยนเพียงแต่ว่าเราเพิ่มขึ้นมาเพื่อการจัดรูป ตรงนี้ก็จะกลายเป็น หนึ่งจุดหนึ่งเก้าหนึ่งสาม แล้วก็ลบไปหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งเก้าหนึ่งสามมันก็คือ log สิบห้าจุดห้าสี่ แล้วลบหนึ่งตรงเนี้ยมันคูณด้วยหนึ่งซึ่งหนึ่งตรงนี้มันคือ log สิบลบหนึ่งตรงนี้ก็ย้ายขึ้นไปอยู่ข้างบน ก็กลายเป็นลบหนึ่งไม่อยู่แล้วตรงนี้ก็จะกลายเป็นบวกแล้วก็ log สิบกำลังลบหนึ่ง อ่า แล้วก็ log สองชุดบวกกันฐานเดียวกันด้วยนะถ้าฐานเดียวกันก็เอา log ฐานเดียวกันรอไว้ก่อนแล้วก็เอาตัวด้านท้าย log เนี่ยจับคูณกัน อ่าแล้วก็สรุปกันตรงนี้ในการคูณกันเนี่ยไอ้คำว่าสิบกำลังลบหนึ่งมันจะทำให้จุดเนี่ยเลื่อนไปหนึ่งครั้ง แต่ต้องทำให้ค่าน้อยลงดังนั้นเลื่อนจุดให้ค่าน้อยลงมันก็คือจุดก็เลื่อนไปอยู่ข้างหลังเลขหนึ่งก็กลายเป็น หนึ่งจุดห้าห้าสี่ โอเค นะ log n เท่ากับ log หนึ่งจุดห้าห้าสี่ ข้างหน้าก็เป็น log ข้างหลังก็เป็น log log ฐานเดียวกันตัด log ทิ้งไปเลยก็เหลือ n สีเขียวเนี่ยเท่ากับ หนึ่งจุดห้าห้าสี่ n สีเขียวก็คือ ตัวรากที่เจ็ด หนึ่งจุดห้าห้าสี่ แล้วก็ไปคิดลบกันปกติ ยี่สิบเจ็ดจุดสามห้าลบ หนึ่งจุดห้าห้าสี่ กดเครื่องนะที่เขียนคิดแล้ว เท่ากับ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดเก้าหก ถ้ากดที่เลขนะ กดยังไง ผมจะเปิดก่อนเลยแล้วก็ หนึ่งจุด เก้าสามแปด ยกกำลังห้า ไม่ปิดก่อนเลย ยี่สิบเอ็ดจุดสามสามเออนะ แล้วก็ลบ วงเล็บ อ่าครูมีวงเล็บสองอันนะ แล้วก็ยี่สิบเอ็ด จุดแปดสาม แล้วก็ยกกำลังตรงนี้วงเล็บวงเล็บหนึ่งเพราะว่ามันคือยกกำลังเศษหนึ่งส่วนเจ็ดไงก็จะกลายเป็น หนึ่ง หารด้วยเจ็ด ปิด แล้วก็ปิดอีกทีหนึ่งนี่ แต่ถามว่าครูทำไมมันไม่ตรงอ่ะเพราะนี่มันคือคิดแบบละเอียดยิบเลยไง เอาเป็นว่าถ้ากดเครื่องเลขมันกดได้เลยอ่ะไม่ต้องมานั่งคิดแบบละเอียด เอาถือว่าชุดนี้จบแล้วกัน เดี๋ยวไปเรื่องสมการอสมการ